สวัสดีครับ ผมนวพัฒน์ อาวิพันธ์ ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย Imperial College London นะครับ สาขา Chemical Engineering หรือวิศวกรรมเคมี จบปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมเคมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราได้เตรียมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้สูงสุด ด้วยแผนสร้างเครือข่ายระดับนานาชาติ การลงนาม เอ็ม โอ ยู และมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเปิดประตูสู่โอกาสพิเศษ ในการสอบเข้าและรับทุนการศึกษาที่เปิดกว้างอย่างแท้จริง
ที่ต้นกล้า งานวิชาการไม่ใช่แค่ความรู้ ทักษะ และทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ หากเราเชื่อว่าความสามารถในการคิดสิ่งใหม่ผ่านจินตนาการ และการมีหลักการอย่างมั่นคง ถือเป็นสองส่วนสำคัญค่ะ ที่ทำให้งานวิชาการของโรงเรียนต้นกล้า ไม่ใช่แค่ให้เด็กได้รู้ แต่ทำให้พวกเขาได้ตั้งเป้าหมาย ไปให้ถึง และพร้อมจะเติบโตทั้งในปัจจุบันและอนาคต
Through the globally respected Cambridge curriculum, our students build strong foundations in reading, writing, speaking, and critical thinking. They don't just study English, they learn to express ideas clearly, debate with confidence, and communicate in real-world situations. Step by step, they prepare for the I G C S E English exam, an international qualification that opens doors to top universities and global opportunities. TonklaHighSchool, where English shapes global citizens.
เราจัดการศึกษาระดับนานาชาติ มี curriculum ที่เป็นสากล มี certificates ที่สามารถออกมาแล้วก็รองรับได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ มันเป็นการศึกษาระดับสากลนานาชาติที่เข้าถึงได้
มัธยมต้นกล้าของเราให้ความสำคัญในระดับยิ่งยวด สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือหลักสูตร หลักสูตรของเราเราใช้หลักสูตรคัมบริดจ์มาผสมกับหลักสูตรของกระทรวงศึกษา เรื่องถัดมาก็คือทีม ทีมของเราเนี่ยจะเป็นทีมที่เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งมีความคิดที่เท่าทันโลก เข้าใจเทคโนโลยีและทันสมัย ที่สำคัญที่สุดก็คือ วัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมการจัดการเพื่อให้เกิดทีมเวิร์ก ทีมของเราจะเป็นทีมที่มีวัฒนธรรมนวัตกรรม หรือที่เรียกว่า Innovation Culture เราจะกล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอ กล้าลองผิดลองถูกและเรียนรู้ไปด้วยกัน สุดท้ายเนี่ยเราต้องการจะเตรียมเด็กของเราเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปแก้ปัญหาที่คนรุ่นปัจจุบันเราเนี่ยยังแก้ปัญหาไม่ได้ และจะไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่คนรุ่นปัจจุบันยังทำไม่ได้ เรามั่นใจว่าจะเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย